นี่เริ่มแล้วนะคะ แปลงผักของเราถ้าเป็นมันแตะเป็นผงนั่นเสื้อได้การเนาะ ว่าเห็นมันแตะเป็นผงนั่นน่ะได้การอยู่ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะ ปลูก ผักนะ แต่ก็คงจะสู้คนนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนนี้เขามืออาชีพ
ไม่แน่นะ
มืออาชีพเหรอ
ทุกคนมืออาชีพทุกคนเพียงแต่ยังไม่ออกลาย
ใช่ เฮ้ มันคือประมาณน่ะ
เออ
คนที่ยังไงล่ะ
ประมาณ
มือร้อนมือเย็นบอส
เออ
ป้าดาเนี่ยเขาจะถนัดปลูกอะไรก็งามหมด
แม่นบอก
แม่นค่ะ
อุ้ยขยายเพิ่มนู่นแล้วสิครับขยายเพิ่มไปนู่นแล้ว
เพียงแต่บางคนน่ะยังไม่ออกลายฝีมือถ้า
อุ้ยสิครับโครงการใหญ่
อืม
ออกลายฝีมือแล้วจะตะลึง อย่างแม่พีนี่ก็ไม่เบานะปลูกพริกต้นท่วมหัว
นาทีนะ
ต้นละ 1 กิโล
ฮะโอ้โห ไม่ใช่แล้วพ่อแทน
พ่อแถนเหรอ
แม่นค่อยนะมือร้อนค่อยยอมรับค่อยมือร้อนนะ
เขาก็ปลูกไม่ได้
ถ้าคนที่มือร้อนเนี่ยปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
ไม่ยากไม่ยากแม่พี
ทำยังไงให้เย็น
ไปซื้อน้ำแข็งมาแล้วก็ล้างด้วยมือน้ำแข็งไม่ต้องล้างน้ำมะนึ่ง
อัดแช่น้ำแข็ง โอ้ อ่ะโอเค
ถ้าล้างน้ำมะนึ่งมันจะร้อนต้อง
บ่
แต่ว่าเรามันอุ่นเนาะ
อืม อืม
นึ่งข้าวสุกแล้วก็เอามือไปจุ่มในน้ำมะนึ่งเพราะว่ามันอุ่นดี
เออ
แต่นี้เราก็เคล็ดลับเราก็ไปซื้อน้ำแข็งมาแล้วก็ล้างในน้ำแข็งจะได้เย็นเย็น
เนี่ยดูนี่ หางเนี่ยหอมนะของบดาเนี่ยนี่มะละกอก็เริ่มจะได้กินแล้วเนี่ยก็มันจะเป็นลูกแล้ว
เฮ้ยสิเป็นหมากเป็นหมากเลยนะเฮ้ย
นี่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 
ปลูกมะเขือเทศไว้
เริ่มเป็นลูกแล้วแม่น
ปลูกมะเขือเทศทา
ปลูกมะเขือเทศต้นหนึ่งโอเคแล้วบดา โอ้ยบดาปลูกพืชนะปลูกอะไรก็ขึ้น
พริกก็กำลังเป็นหมากเลยนะ
บ่าวหนูขยายวงกว้างให้สิครับ
เราจะหาใบยี่หร่ามาปลูกกะเพรามาปลูก
ใบยี่ลามาปลูก
มันเป็นยังไงใบยี่หร่า
กะเพรา
อ๋อกะเพราควาย
นี่ครับ
อุ้ยบ้านค่อยมีเยอะ
อ๋อกะเพราควาย
เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวเอามาให้
โอ้ มันมีกะเพราควาย
กะเพราควายเป็นยังไงอ่ะ
เพราะมันต้นใหญ่ใบหนา
นี่ก็
ผัดเนื้อแกงเนื้อใส่อร่อย
ฮะ
เขาเรียกว่ากะเพรากลายพันธุ์นั่นแหละบอนาที
นุ้ยดูนะคะทุกคน เนี่ย กำลังจะออกลูกแล้ว
นี่ป้าไทยบ้านนะ
เป็นลูกแล้วนะไม่
ป้าไทยบ้านต้องทำสวนกะเพรา
ใช่กำลังจะออกนี่แล้วก็
โหระพา
สังเกตได้
เพราะว่าป้าไทยบ้านจะทำกับข้าว
เนี่ยแม้แต่ใบเตยนะนี่ไม่ได้ปลูกนะยังงามเลยนี่
ได้แล้ว
ใบเตยนี่ใบเตยคนนี้
ใครปลูก คนนี้เหรอ
นะ
โอ้
คนทำขนมนะต้อง
โอ้โห น้องใบเตย
เออ
โอ้แสดงว่าป้าที่บ้านก็มือเย็นนะเนี่ย
ก็เอามาฝังไว้เฉยๆพอดีลุงเขาถมดินใส่มันก็เลยยิ่งงาม
เนาะ
อืมก็เลยใส่
โอ้งามมากนะคะทุกคน
เรารดน้ำตรงนี้มันอย่างนี้ถ้าเขาทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็ดึงสายยาง
มันก็ใกล้
ใช่มันใกล้ถ้าไม่ต้องรดมันไม่ใช่
แมนแล้วอีกอย่างเนี่ยเราทำเราปลูกอันนี้เราก็คือไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอก
ใช่
มีผักเวลาเราก็เก็บสามารถเก็บกินกันได้ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกกัน
ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่เราปลูก
แม่
ไม่ต้องไปซื้อ
แมนนะคะ
ตรงนี้แหละ สารพัดนึกเลย
สารพัดนึกเลยนะคะทุกคน
เช้ามาเราก็ถ่ายได้
ตอนเช้าก็มีกิจกรรม
อืม
รดผัก
ใช่ มาทำข้างหน้าเสร็จแล้วก็มาทำข้างหลัง
แปลงผักของสวนะคะ แล้วมะเขือนี่ของใคร
เขือด้าด้าเขาว่าโรยไว้
อ๋อ เห็นไหมเนี่ยโรยๆไว้ก็ยังเท่านี้เลย
อืม
จริงนะค่อยเนี่ยที่ค่อยพูดแบบนี้นะเพราะว่าค่อยนะค่อยมือร้อน ค่อยปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้น
อืม
เนี่ย แล้วถ้าดาร่าเอาไปจิ้มอีกต่างหากมันจะต้นใหญ่มากเลยนะนี่
ค่อยหามังปลูกอยู่
มีจิ้มมาแถวนี้เลยเฮ้ยดาด้า จิ้มไปแถวนี้แล้วนี่มึงเนี่ยนี่จะปลูกอันนี้ก็ยังนี่ต้นงามแท้
งามอยู่ห้ามังเถือ
โอ้นี่นะคะ หอมเปรย์เนี่ยก็พริกอ๋อพริกสองต้น เอ้า มันอยู่อย่างงี้มันงามเนาะ โอ้โห แต่ค่อยอ่ะเนาะพากันไปลกกับหญ้าอยู่ตรงนู้นมันยังไม่ช่วยเลย นี่ ตะไคร้นะคะ นี่ ตะไคร้นะคะ เราก็ปลูกกันไว้
แม่นะคะนี่ งามค่ะ
นี่ ตะไคร้ก็งามนะนี่ เราไม่ต้องซื้อนะพวกนี้ เราใช้กัน
หาได้เลย
ฮะ
อันนี้มะละกอค่อยปลูกไว้งามแล้วนี่
อ๋อ
โอ้ยฝุ่น
ต้นนี้ค่อยก็ปลูกต้นนั้นค่อยก็ปลูกต้นนั้นค่อยก็ปลูกเพราะว่าปลูกไว้หลังบ้านนี่แหละมะละกอน่ะมัน
จิ้มไว้แถวนี้เลย อ๋อ แมน
งาม
มันชอบอยู่ใกล้คนบ่ โอเคนะ
นี่ลุงหว่างนี่ต่อก๊อกไปนี่เลยอุ้ยสะดวกสบายเลย
ใช่
นโยบายจะบอก
เนี่ยตรงนี้นะคะสวนผักของเรา
ส่วนแม่พีนะ
แต่ของย่าบอกว่าเราทำตรงนี้กัน
ของแม่พีนะสะดวกสบายง่ายเลยใกล้น้ำเลย
ก็แบบนั้นแหละ
เปิดน้ำก็โจ๊กใส่เลยโอ้สุดยอดแม่พี
เดี๋ยวเรารอดู
แล้วน้ำบ่อมาจากไหนเนี่ย
หืม
น้ำบ่อมาจากไหน
มาจากนี้
หืม
มาจากนี้แหละ
เหรอ
นี่แหละเนี่ย
โอ้มีน้ำบ่อ สุดยอดเลยปลูกอะไรก็ได้
นะคะเราก็จะเตรียมนะคะ แปลงผักกันนะคะทุกคน
บ่าวนุจัดให้เลยนะคนละแปลงคนละแปลงเลยนะ
โห
เฮ้
ถ้าปลูก เต็มเนี่ยโอ้โหจนได้ขายแล้วนะถ้าปลูกเต็มอ่ะ
น้ำเราจะพอหรือเปล่า
ก็ประมาณนั้นแหละ เราก็ปลูกเฉพาะไว้กินกันนั่นแหละ
กลัวว่าน้ำไม่พอ
ถ้าเราปลูกเยอะเดี๋ยวน้ำเราไม่พอกัน เพราะว่าคนนั้นก็ลดคนนี้ก็ลดได้ทีนี้น่ะ
ใช่ น้ำมันมาจากบ่อนี้บ่
อ๋อ อันนี้น้องตองทำหัวของขวัญไปไหนคะ
ไปจับฉลากที่โรงเรียน
อู้กองใหญ่เลย <laughs> ถ้าเพื่อนนั้นป้าช่วยจับ ถ้าเพื่อนได้กล่องของน้องตองโอ้โหร้องเย่เลยนะ ร้องเย่เลยนะนี่โอ้โห ถ้ามันไม่พอก็อันนั้นก็ได้ลูก หนูมีไอ้กระดาษอันนั้นไหม
กระดาษอะไรอ่ะ
กระดาษแบบ กระดาษขาวธรรมดาก็ได้ลูก แล้วก็เอามาใส่ด้วยกันแล้วก็เราก็ติดไงคะ ได้
กระดาษขาวยังไงอะคะ
กระดาษอย่างเช่น สมุดของหนูก็ได้
อ๋อ ที่ไม่ใช้เหรอ
ค่ะที่ไม่ใช้หรือว่าเป็นแผ่นกระดาษที่ เป็นสวยๆก็ได้ นี่แหละ
นี่ได้
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวป้าช่วยอันนี้ก่อน ลุงตองก็ติดตรงนี้ไปก่อนนะลุง
ค่ะ
ติดตรงนี้ไปก่อนแล้วตรูดไปนี้ก่อนนะ
ค่ะ
โอเค
ตรงไหนนะ
อันตรงนี้มันถึงไหมเดี๋ยวขยับมานิดนึง โอเคนี่ไงลูก ติดยาวๆเลยค่ะ
ติดยาวๆเลย
ติดยาวมาเลยค่ะเพราะว่าเราก็เอาลงไว้ตั้งแบบเอาตั้งตรงพื้นเลย อ่ะติดไปเลยลูก
ติดจาก
อ่ะติดตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวดึงมานิดนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวตึงก่อนลูกดึงก่อน นี่ไง โอเคเดี๋ยวป้าจะให้ ชื่อ
เย้
นี่ไงก็ดึง
ได้แล้ว
เอาลงไปมันลื่นลูกมันยังนั้นโอเคติดตื้อพี่มันยังได้อยู่โอเค
พอแล้ว
เนี่ยโอเคแล้วก็ได้แล้วเดี๋ยวมุมนี้ก่อน
ได้แล้ว แมวก็อยากช่วย
เดี๋ยวนะนี่ไงเราก็ติดมาอีกเหมือนป้าทำเมื่อกี้เลยนะ ทำให้มันตึงก่อน อ่ะติดไปด้านนี้ไปเลยลูก
มันกล่องใหญ่มันทำยาก
เดี๋ยวเอาให้มันก่อน โอเคนี่ไงลูก ติดตรงกลางให้มันอยู่ตรงกลางกันนี้ อ่ะ ดึงให้มันตรงก่อน ดึงโอเค
ติดมือป้าพีแล้ว
เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาดึงมาด้านนี้หน่อยลูก เดี๋ยวนะ
ติดได้ปะ
ได้ เดี๋ยวนะ นี่ไง
ที่มาซื้อน้อยๆนี่ก็มาตั้ง
อันนั้น
500-600
มาแล้ว
โอ้
นี่ลูกตรงนี้หนูจะติดมาอีกไหม
ติด
เออ
ถ้าติดหนูก็ติดริมมานี้ก็ได้
ติดให้มันแบบแน่นพอ
เนี่ยมานี่เลย เพราะว่าเขาจะติดมาแบบนี้เลยนะ ชี้ นี่ไงอ่ะเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวป้ารีดก่อนยกขึ้นก่อนป้าจะรีดไปให้มันแน่น โอเค โอเค ก็ได้แล้วตรงนี้ด้วยลูก
เกือบลืมเลย
อ่า มันก็โอเคแล้ว แล้วเราทีนี้เราก็ตั้งลงแบบนี้ไงลูก นี่ไง
ขอบคุณป้าพี
แล้วหนูก็ค่ะ หนูก็ผูกโบตรงนี้ค่ะ เอาริบบิ้นมา ริบบิ้นเรายาวไหมโอเค ยาวอยู่ แล้วก็ผูกโบแล้วก็มีดอกไม้ด้วยใช่ไหม
ดอกไม้
มีดอกไม้ปักปึ๊กเข็มมุดนะลูก
เข็มหมุด พ่อมีเข็มหมุดไหมอ่ะ
แต่เข็มหมุดเรามีอยู่ข้างบ้าน
ก็ไม่มี
นึกว่าหนูซื้อดอกไม้ที่แบบเขาทำดอกสำเร็จนะมาปักปักลงไปเลยนะ
อ๋อไม่ได้ มันไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาแบบนี้ก็ได้
หาไม่เจอ
ไหนเขาจะมัดกันยังไง ข้าก็ยังไม่เคยมัดกอกของขวัญ
เอาจุดละ
เอ้า <laughs> ชุดแล้วเฮ้ยมันสั้นจังเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ
เขาเอามามัดเป็นโบเฉยๆอะค่ะ
้ ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันเหลืออีกหลายวันอยู่ใช่ไหม
เลย พรุ่งนี้วันหนึ่งค่ะ
เหลืออีกกี่วัน อันนี้เอานี่มาติดตรงนี้ไหมลูกมันจะได้แน่นตรงนี้
เอาอันไหน
เอาเทป โอเคโอ้เหลืออีกวันหนึ่งทัน
เทปใส่มัน
เพราะว่ากล่องเราใหญ่ไงมันก็เลยมัดยากหน่อยเราต้องใช้แบบริบบิ้นยาวๆเลย โอเค เห็นไหม ดึงไปเลยค่ะนี่พอแล้วค่ะเอาตรงนี้ก็พอนี่ มันจะได้แน่นๆหน่อยโอเค โอเค
ใช้เทปไปเยอะ
ถึงหนูไม่ใช้นั่นก็ ไม่เป็นไรลูกแค่ เราไปซื้อดอกไม้อะที่เขาทำสำเร็จน่ะเราก็มาปักตรงนี้เลยก็ได้ หนูไม่ต้องมัดริบบิ้นก็ได้เพราะว่ามันกล่องใหญ่ไงลูก
อ๋อ
มันจะเป็นดอกไม้เลยไงลูกตรงนี้อ่ะ ปักปักลงไปเลย
มันจะมีที่ไหน ขนาดหาเนี่ยหายากมากเลย
หายากมากเลยโอ้โหนะคะนี่ช่วยน้องตองนะคะโหของขวัญเนาะ ปีใหม่ไปจับฉลากที่โรงเรียนโอ้น้องพลอยก็น่าจะได้ทำเหมือนกันโอ้เดี๋ยวพอดีก็กลับไปได้ทำให้น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ